สวัสดีค่ะสำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรีวันนี้ขอนำเสนอเรื่อง ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการสำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรีค่ะ โดยศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีชั้นหนึ่งภายในสำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรีค่ะ ซึ่งศูนย์ข้อมูลข่าวสารถือปฏิบัติตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการพุทธศักราช 2540 โดยมีเจตนารมณ์ดังนี้ 1. เพื่อให้ประชาชนรับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการดำเนินการต่างๆของรัฐ 2. กำหนดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารที่หน่วยงานของรัฐไม่ต้องเปิดเผยหรืออาจไม่เปิดเผย 3. เป็นการคุ้มครองข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลที่อยู่ในความครอบครองของหน่วยงานของรัฐ แล้วประชาชนมีสิทธิ์อะไรบ้าง ประชาชนมีสิทธิ์ในการรับรู้ข้อมูล ขอข้อมูล ตรวจดูข้อมูล ขอแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลที่อยู่ในความครอบครองของรัฐ ขอรับสำเนาข้อมูลหรือขอให้รับรองสำเนาถูกต้อง อุทธรณ์ ร้องเรียน และคัดค้านการเปิดเผยค่ะ ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของสำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรีมีจุดให้บริการตรวจดูข้อมูลข่าวสารทางกายภาพบริเวณภายในสำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรีและทางอิเล็กทรอนิกส์หน้าเว็บไซต์สำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรีเมนูศูนย์ข้อมูลข่าวสารหรือไปที่ infocenter.oic.go.th/ สำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรีจะปรากฏศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการสำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรีและสามารถสแกน QR Code ที่ปรากฏนี้เพื่อเข้าสู่ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการสำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรีค่ะ หากท่านต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรีโทร 025800707-9 และทางเพจ Facebook สำนักงานคลังจังหวัดนนทบุรีค่ะ